อ่าโอเค สมมุติว่าหน้ากราฟเนี่ย ผมเอาแผนง่ายๆเนาะแผนง่ายๆอ่ะสมมุติว่าวันจันทร์เราเปิดมาอย่างเงี้ยแล้วกราฟอยู่ตรงนี้เลย แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นแนวต้านอยู่นะครับพี่สมภพบอกถึงโซนเทรดหรือยัง ถ้าแบบเนี้ยแปลว่าโซนเทรดเราอ่ะอยู่ข้างบน หรืออยู่ข้างล่างแบบนี้ ถ้ามาข้างล่างฉันจะ buy ถ้าขึ้นไปข้างบนฉันจะ sell คำถามก็คือเอ๊ะถึงโซนเทรดหรือยัง ยังไม่ถึงสมมุติว่ามันมาภาพนี้เลยนะครับ ยังไม่ถึงวันจันทร์อ่ะเปิดมา มันก็ยังอยู่ตรงเนี้ยคำถามก็คือ แล้วเราจะทำอะไรต่ออ่ะถ้าสมมุติว่าขึ้นมาขนาดนี้แล้วใกล้โซนเทรดข้างบนแล้ว กราฟกำลังขึ้นใน time frame เล็ก ใน time frame เล็กเป็น sideway up ใน time frame เล็กเป็น sideway up แล้วโซนอยู่ข้างบนแนวต้าน แต่ตอนนี้กราฟกำลังขึ้นไปคำถามตรงนี้ผมถามทุกคนเลยนะครับ ถ้าจะเข้าเลยอ่ะจะ buy หรือ sell อ่าเบรกนี่เบรก
บ่ายครับ
นี่มาแล้วด้วย เบรกนี่มาแล้วด้วยครับ พิมพ์มันได้เลยครับจะ buy หรือ sell นะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ วันจันทร์เปิดมาทุกคนที่บอกพิมพ์ตรงนี้อาจจะได้กำไรหรือขาดทุนก็ได้นะครับ ฉะนั้นมันไม่มีผิดมีถูก ปัญหาคือถ้าเราเป็นคนที่รอกราฟได้ไม่อยากเข้าอ่ะ ไม่ถึงโซนฉันก็ไม่เข้าไม่ได้ตั้งเพนเอ่อตั้ง pending ไว้หรือตั้งแจ้งเตือนไว้ เราไม่เทรดอันเนี้ยมันจะไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาที่ผมพูดใน topic นี้ก็คือว่า ถ้าเราจะเข้าเลยอ่ะเปิดมาเวลาว่างเราจะดูอะไรนะครับอ่ะสมมุติว่าเมื่อกี้พี่สมโพศบอกว่าถึงโซนเทรดหรือยังยังไม่ถึงแต่กราฟกำลังขึ้น ถ้างั้นสิ่งที่เราจะทำอ่ะทุกคนน่าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า งั้นเราก็ buy ขึ้นไปสิโค้ชรออะไรล่ะครับ ตังทั้งนั้นนะครับอ่าเราก็ buy ขึ้นไปนะครับให้ถึงโซนถึงโซนแล้วก็มาดูว่าโซนเนี้ยเราจะ sell เราก็มาดูว่าเขาจะกลับตัวมีชุดกลับตัวหรือยัง หรือมีอะไรที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับ ฉะนั้น key หลัก key หลักของคำถามเนี้ยก็คือว่า แล้วสรุปเวลาคุณจะเข้าออเดอร์เลย คุณต้องคิดคุณเข้า buy หรือเข้า sell ถูกไหมครับ ถูกไหม ฉะนั้น ฉะนั้นบางทีอ่ะก็คือว่าคุณจะต้องคุณจะต้องดู time frame เล็ก เพื่อเข้า buy หรือ sell ไปตามเทรนณเวลานั้นๆไปก่อน ในกรณีที่คุณไม่รอแผนในโซนใหญ่นะอ่าแบบอ๋อก็มันกำลังขึ้นอยู่นี่โซน sell ก็อยู่ด้าน บนงั้นแปลว่าตอนเนี้ย ฉัน buy ขึ้นไปอ่าแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการคิดที่ถูกต้องนะครับ การคิดที่ถูกต้อง แต่เชื่อไหมว่าจะมีบางคน บางคนที่เรียนนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่เท่าที่คุยกันจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่แบบ กราฟจะขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่เห็นสีเขียวๆไม่ได้ อยาก sell <laughs> มีใครเป็นไหม มีใครเป็นไหม เห็นแท่งเขียวๆไม่ได้เลย จ้องจะ sell อย่างเดียวเลย ทั้งนั้นที่โซน sell ก็อยู่ข้างบนนะอ่าสมมุติว่าเอาโซนแรกก่อน น่าจะถึงหัวนี้ อ่าตรงนี้ order order block นี้อ่ะ อ่าเห็นสีเขียวๆไม่ได้เลย จ้องจะ sell อย่างเดียว ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะ มันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าแต่ก่อนคืออะไรประสบการณ์ที่เราอยู่มานานอ่ะ เราจะเห็นว่าพอเวลามีแท่งแดงๆแรงๆหรือเขียวแดงๆเวลาแบบขาวนอกตารางหรือในตารางอ่ะสักพัก กราฟมักจะลูดกลับ กราฟมักจะลูดกลับเสมอ อ่าขึ้นมาเขียวปุ๊บลูดอย่างนี้ประจำเลยนะครับเป็นออกบ่อยแต่ มันไม่ได้เป็นเสมอไง มันไม่ได้เป็นเสมอ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเรารู้ว่าเขากำลังขึ้นอยู่เราควรจะ buy ตามไปก่อน ถ้ามีแท่ง imbalance เขียวๆแปลกๆถ้าคนที่จะสวนแล้วคิดจะสวนเราต้องดูด้วยนะว่ามันถึงจุดสวนหรือยังอย่างตรงเนี้ยเขาลงมาโล่งๆอย่างเงี้ยไม่มีแนวอะไรเลยเวลาเขาขึ้นก็มักจะขึ้นโล่งๆเหมือนกันนะ ผมอยากให้ทุกคนจำภาพนี้นะ เพื่อที่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเห็นเขียวขึ้นมาปุ๊บ ใส่ละหนึ่งไม้อ่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูหนึ่งไม้ ใส่ไปก่อนนะหนึ่งไม้นี่ถ้าจะมาอยู่ข้างบนนะแล้ว เอส แอล พันห้าร้อย จุดนะครับหนึ่งไม้จากนั้นกราฟขึ้นไปอีกกราฟขึ้นไปอีก อีกห้าร้อยจุดดีไหม อ่าประมาณนี้ห้าร้อยจุดใส่ไปอีกหนึ่งไม้ครับใส่ไปอีกหนึ่งไม้ <laughs> เริ่มคุ้นๆยัง ห้าร้อยจุดครับใส่ไปอีกหนึ่งไม้ครับ ห้าร้อยจุดครับ อ่าขึ้นไปอีกตรงนี้อ่าถึงโซนแล้วถึงโลถึงโซนแล้วใส่อีกครับบังเอิญกราฟฉลับ กิน liquidity ตรงนี้แล้วลง ยังไงครับ แต่เราแตกไปตั้งแต่ไม้ที่สามหรือชุดที่สามแล้ว <laughs> ช่วงนี้มีให้เห็นบ่อยเพราะกราฟวิ่งแรงมากนะครับถามว่าแรงแค่ไหนล่ะสมมุติว่าตรงนี้เป็น ถ้าถ้าผมดับแบบง่ายๆนะครับ ตรงเนี้ย เอาไม่ทำ low ใหม่ขึ้นไปทำ high ใหม่ขึ้นไปทำ high อีกแล้ว buy ครับตรงนี้เต็มข้อเลยกะว่าขึ้นไปภาพนี้แน่นอน เป็นไงครับลูดปื๊ด ลูดมาเท่าไหร่ สามพันจุดครับ เอ็ม เอ็ม หาร สามพัน น่ะ ถึงจะรอดนะครับ แล้วก็รอมันกลับตัวนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทุกคนอาจจะมา ห้าร้อย จุดพันจุดใส่อีกไม้ใส่อีกไม้ใส่อีกไม้เหมือนคราวที่แล้วที่ผมบอกเนี่ยภาพของการใส่อีกไม้ใส่อีกไม้ใส่อีกไม้ จาก เอส แอล คุณในพอร์ตรับได้หมื่นจุด เหลือ ห้าพัน เหลือ สามพัน เหลือพันจุดสักพักกราฟไปต่ออีกพันจุดแตก แล้วกราฟก็กลับตัวให้คุณเจ็บใจเล่นนะครับ ถามว่ามันผิดไหมที่เรามองกราฟว่ามันจะลงมันไม่ผิดนะครับ แต่แค่ว่าบางทีอ่ะมันยังไม่ถึงจุดเข้า มันยังไม่ถึงจุดเข้าแต่เรารีบไปเข้าก่อนกลัวว่ามันจะมาปิด fair value gap แล้วเด้งลง กลัวว่าจะมีเทคนิคนู้นเทคนิคนี้ขึ้นมาแล้วมันจะลงก็คือ bias ว่ามันจะลงนั่นแหละนะครับ อันนี้คือความอันตรายนะครับ ความอันตรายของการที่ชอบสวน แต่ถามว่าสวนได้ไหมคำว่าสวนได้อะมันควรจะมีนัยยะพิเศษนิดนึงก็คือว่า โอเค กราฟตอนนี้ใน time frame อันนี้ เอ็ม ห้า นะครับอ่ะผมให้ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ก็ได้นะครับ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ M ตั้งแต่ M H เอช โฟร์ ลงมาเนี่ย เอช วัน นะครับ กราฟเป็น sideway down เห็นไหมครับกราฟแบบงงง่ายๆ มันอาจจะประมาณนี้แล้วก็ลงก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะติดสวนน่ะไม่ได้ผิดนะ คุณอาจจะตามเทรนใหญ่อยู่ก็ได้ คุณอาจจะตามเทรนใหญ่อยู่ก็ได้ แค่ว่าบางทีจุดเข้าอ่ะ ด้วยระยะที่ช่วงนี้มันวิ่งแรงนะครับ ก็คือไปรอจุดเข้าสวยๆก่อนดีไหมอ่ะผมมองว่าอย่างน้อยๆตรงนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้มี ซี ไอ เอส ดี มี order block ครับ มี order block อยู่ตัวหนึ่งที่ส่งมาทำชนะ low นี้ได้นะครับ เห็นไหม อย่างน้อยๆขึ้นมาตรงนี้แล้วค่อยสวนดีไหม วางแผนให้ละเอียดนิดนึงว่าจะ sell เพราะอะไร อย่า sell เพราะว่าเห็น lightsaber แท่งเขียวๆแรงๆหน่อยไม่ได้ ขอกดไปก่อนวะ ผมเคยกดอันนี้นะครับ ตอนนั้นที่จีนเทนะครับ ที่จีนบอกว่างดซื้อทองนะครับ ผมเคยกดสวนแบบนี้แหละ แล้วก็โดนไปชุดใหญ่แล้วครับ กว่าจะแก้กลับมาได้ในวันนั้นนะครับ แทบแย่ <laughs> กดไปประมาณแปดหลอตนะครับ แล้วก็ต้อง sell มา sell nonfarm แก้ลงมาอีกแปดหลอตถึงจะได้กำไรกลับมานะครับ เพราะว่าติดสวนไง ติดสวนไง แต่ว่าโอเค พอช่วงเนี้ย หลังจากที่ทรัมป์ประกาศเรื่องภาษี เอาตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมารับตำแหน่งเนี้ย ยี่สิบ มกราตั้งแต่นั้นมา กราฟวิ่งแรงมาก อย่าไปสวนนะ สุ่มสี่สุ่มห้าอย่าไปสวนนะ อ่ะ อันนี้แหละเป็นจุดที่ผมจะพูดที่ผมถามคำถามว่าส่วนใหญ่ข้อแรกที่ทุกคนคิดคืออะไร เลือกหน้าเทรดครับ เลือกหน้าเทรดนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมตอบคำถามให้แต่ขอพูดเรื่องนี้ให้จบก่อน เรื่องนี้ดูเป็น basic นะ เรื่องนี้ดูเป็น basic แต่คนหลายคนพลาดนะครับ เพราะว่าอะไรเลือกหน้าเทรดไม่ถูก เทรนที่เรารู้จักมีอยู่ทั้งหมดสี่เทรน เทรนแรก นี่ครับ กราฟขึ้นมาอยู่ลงไปไม่ชนะ low แล้วขึ้นต่อทำ new high เรียกทำ higher high หรือ เอช เอช หรือ market structure หรือ B O S หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ให้เข้าใจว่าเป็นเทรนขาขึ้นครับ ภาพแรกเทรนขาขึ้นทำอะไรครับ เน้น buy ครับ sell ได้ไหม sell ได้ sell ได้แต่ถือได้ไม่ไกล ถ้าผมแนะนำมือใหม่เลย ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นคุณ buy อย่างเดียว ห้าม sell มือใหม่นะ buy อย่างเดียวห้าม sell เพราะวันนั้นมีพี่รักเนาะพี่รักมาที่ออฟฟิศแล้วพี่รักพูดคำหนึ่งผมชอบมากเลย พี่รักบอกว่าผมไม่เคยสวนเทรนเลย ผมชอบการ follow trend เพราะการ follow trend จะมีพลังงานอะไรบางอย่างมาดันออเดอร์ให้ ที พี ง่าย แต่ถ้าสวนเมื่อไหร่นะ โอ้โห ล่ำร้องกันเลยทีเดียว ไม่ฟ้าต้องมาแก้ไม้ ต้องโดน เอส แอล cut บ่อย เห็นไหมครับ ฉะนั้นมือใหม่ มือใหม่ไปกันที่ follow trend ไว้เป็นหลักนะครับอ่ะเทรนที่หนึ่งคือเทรนขาขึ้น เน้นอะไรครับ เน้น buy แต่เชื่อไหมหลาย ๆ คนอ่ะ ขึ้นมาจังเลยฉันก็จ้องจะ sell จ้องจะ sell เออ อันนี้ก็มีนะ อันนี้ก็มีนะครับอ่ะต่อเทรนที่สองก็คือเทรนขาลง กราฟย่อลงมา ถ้ามาแค่นี้แล้วขึ้นต่อจะเป็นขาขึ้นต่อ แต่ถ้ามาแค่นี้ แล้วชนะ low ได้ แล้วขึ้นไปไม่ทำ high เห็นไหมครับ ขึ้นไปไม่ทำ high แล้วลงมาได้อยู่ แบบนี้ เผลอๆตรงเนี้ยจะเกิดเป็น pattern ที่เรียกว่า คิว เอ็ม ก็ได้ หรือใน เอส เอ็ม ซี จะเรียกว่าเป็นอาการเริ่มเปลี่ยนเทรนหรือเรียกว่า change of character หรือ CHoCH นะครับ ฉะนั้น พอ CHoCH เสร็จไม่ทำ high ไม่ทำ high ปุ๊บเขาก็จะเริ่ม sell กันลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมาทำ low ใหม่ขึ้นไปตรงนี้ก็ sell ต่อ เห็นไหมครับ กราฟเริ่มเปลี่ยนเป็นเทรนขาลง อ่า เทรนขาลงเน้นอะไรครับ เน้น sell นะ แต่หลายๆคนถ้ามือเก่าแล้วก็อยากที่จะ buy สวนนะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนแล้ว ว่าเราเทรดแบบไหนมาระยะยาวแล้วทำให้เราค่อนข้างที่จะได้กำไร อาจจะติดภาพนั้นก็ได้ แต่ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ไม่แน่ใจหรือมือใหม่ หรือแบบว่าเอาชีวิตแบบมีพลังงานช่วยเหลืออะไรบางอย่างเนี้ย ขอให้ตามเทรนไปนะครับ อันนี้เป็นอันนี้เป็นเทรนขาลงเนาะก็เน้น sell นะครับ ต่อมา ต่อมาก็คือภาพของการ sideway กราฟเนี่ยไม่เลือกว่าจะขึ้นหรือลงชัดเจนนะครับ เป็นออกข้างไป อาจจะทำ low ใหม่นิดหน่อยหรืออาจจะทำ high ใหม่เป็นแบบนี้ แต่เราดูออกแล้วว่าเป็น sideway นะครับ sideway หลาย ๆ คนก็จะบอกว่า อ๋อ ถ้า sideway ฉันก็ buy ก็ได้ ก็คือ buy ข้างล่าง buy แนวรับข้างล่างแบบนี้ แล้วก็ไป sell ด้านบนแบบนี้นะครับ เป็นการเทรดแบบตีปิงปองอะ sideway เด้งไปเด้งมา ซึ่ง ทองคำอ่ะ โดยลักษณะนิสัยเป็นแบบนี้ ส่วนใหญ่ ฉะนั้นคนก็เลยเล่นได้ทั้งสองทางไง แต่สำหรับคนที่ยังไม่คล่องไม่เก่งยังดู sideway ไม่ออก ยังดูเวลาเรื่องของรอยต่อระหว่าง timing ระหว่างตลาดแล้วทำให้กราฟเกิด sideway ยังดูเรื่องของ volume ตลาดไม่ออก เวลาที่ sideway ให้ดูเทรนที่ส่งลงมา sideway ครับ เทรนที่ส่งมา sideway เป็นเทรนอะไร คุณควรจะเล่นฝั่งเดียวกับเทรนนั้น อันนี้เทรนที่ส่งลงมาเป็นอะไรครับ ขา sell คุณควรที่จะเล่นในฝั่ง
Sell
sideway ที่เป็น sell ข้างบน sell sell อย่างเดียวไม่ buy เลยนะครับ โอเคไหม แล้วเชื่อไหมว่าหลายคนพลาดตรงนี้กันเยอะ แม้แต่มือเก่า เพราะว่าบางทีแบบเฮ้ยมันเหมือนมันจะกลับตัวนะ มันเหมือนอะไรก็จะไปเน้น buy buy พยายาม buy ให้มันขึ้น แต่กฎนี้นะครับ เป็นกฎที่ผมอยู่หน้ากราฟแล้วค่อนข้างจะเกิดภาพนี้บ่อยมาก ก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นภาพของการที่ลงมาพักตัวแล้วลงต่อ จะยังไม่ค่อยกลับตัว กลับตัวจะน้อยมาก ฉะนั้นถ้าจะปลอดภัยเน้นเล่นออเดอร์ฝั่งเดียวกับเทรนที่ส่งลงมาพักตัว โอเคไหมครับ อ่า แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกราฟจริง เทรนสุดท้าย จะคล้ายๆกับ sideway แต่ไม่ชัด เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะอะไรไม่รู้ กราฟไม่เลือกทาง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมองว่า เอ๊ะ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง จะ sideway ก็ไม่ sideway อันนี้เราเรียกว่ามันไม่ชัด วิธีการคือไม่ต้องเทรดครับ เนาะ เพราะตอนแรกที่เราเทรดอะ เราเริ่มฝึกเทรดอะ เรายังไม่ได้ลงทุนลงจำนวนเงินเยอะ มันโอเคไง ความเสี่ยงมันน้อย แต่พออยู่กับไปตลาดนานๆ เริ่มอยู่ตัวเนี้ย lot size มันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น การที่พลาดอาจจะโดนเงินแบบหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักล้านก็ได้ ถ้าใครที่มองว่าการลงทุนตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็รักษาเงินทุนให้ดีที่สุดอ่ะ เขาจะไม่เข้าในช่วงที่มันไม่ชัด กราฟมันไม่ชัด มีจุดเข้าไม่ชัด วิ่งไม่ชัด ยังไม่เทรด รอให้มันชัดเจนก่อน ซึ่งผมก็อยู่ในเฟสนี้นะครับ คือไม่ชัดก็ไม่เข้า ก็คือต้องรอกราฟนั่นแหละนะครับ ถ้าใครที่จะเข้าก็ต้องรับความเสี่ยงนะ ว่าคุณมีโอกาสจะโดนกราฟสะบัดหลอกเบรกหลอกได้เสมอนะครับ โอเคไหม แล้วเดี๋ยวพาไปดูกราฟจริง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟจริงกัน เดี๋ยวผมลบก่อน ปึ๊บ ไอ้ที่พูดไป มา กราฟจริง ถ้าในภาพแรกที่ผมบอก ไอ้เรื่องของเทรนอะไม่ห่วงหรอกครับ เรื่องของเทรนไม่ห่วงหรอกครับ เห็นไหมครับ ช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้น อ่ามาดูขาขึ้นก่อนง่ายเนาะอันนี้ง่าย พอมันเป็นเทรนอ่ะ พอมันเป็นเทรนอ่ะ เรารู้แล้วว่ามันจะค่อนข้าง ค่อนข้างง่ายแล้ว เห็นไหมครับ ขาขึ้นเขาก็ยกตัว แล้วยังไงครับ ขึ้นเสร็จพักตัวออกข้างนี่ไง พักตัวออกข้าง เราควรจะเน้นอะไร เน้น buy เห็นไหมครับ พอหลุดกราฟก็ส่งขึ้นต่อ อ่ะมีย่อมั่ง มีย่อมั่ง แล้วก็เป็น sideway เล็กๆขึ้นมาแล้วก็ขึ้นต่อเห็นไหมครับ ใน time frame ใหญ่ time frame เล็กเป็นเหมือนกันหมดเลย แค่ระยะวิ่งแตกต่างกัน แต่โครงสร้าง pattern อันนี้ เอช วัน นะครับ เป็นเหมือนกัน time frame ยิ่งใหญ่ระยะจะยิ่งไกลขึ้นแค่นั้นเองอ่ะเริ่มเป็น sideway down ครับ sideway down มาครับ แล้วก็พักตัวอุ้ยอ่ะกราฟเริ่มเป็น sideway down แล้วพักตัวออกข้างครับ เดี๋ยวนะ default microphone ฮัลโหลทุกคนได้ยินผมเนาะอ่าโอเคครับ กราฟขึ้นไปทำ new high all time high แล้ว sideway down ลงมา แบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็พักตัวออกข้างครับ พักตัวออกข้างเทรดอะไร พักตัวออกข้างก็เทรดไอตัวที่เทรนที่ส่งลงมาพักตัวไง ถ้าลงมาแบบนี้แล้วพักตัวควรจะเน้นหน้า sell เห็นไหมครับ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะเบรกลงง่ายกว่าสวนเสมอ ฉะนั้นภาพนี้ภาพนี้เห็นไหมครับ ว่าสิ่งที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่เรื่องของเทรนมันอยู่ในกราฟจริงตลอด ขอแค่เราเข้าใจแค่นั้นเอง ขอแค่เราเข้าใจเรื่องของเทรนก่อน จะได้เลือกเลือกฝั่งเล่นถูก ถ้าภาพใหญ่อะก็ควรจะเน้น sell แต่อาผมลองดู ลองดูกระจุกนี้นะครับ ลองดูกระจุกนี้นะเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วผมจะย่อยไปดูใน time frame เอาสักห้านาทีแล้วกัน กรอบเมื่อกี้นะครับ เราควรจะเน้น sell ถูกไหม ใน time frame ใหญ่ แต่เห็นไหมครับ อันเนี้ย time frame เล็กอะ time frame เล็กเป็น sideway up เอ้าโค้ชผมยังเน้น sell อยู่นะ time frame ใหญ่อะแต่ time frame เล็กเป็น sideway up แล้วงี้ผมจะเล่นไงอะอ่า ตรงนี้ใครตอบคำถามผมได้บ้างอุ้ยแล้วเธอโค้ชบอก time frame ใหญ่เป็น sell แล้วผมจะเล่นยังไงเนี่ย มีใครมีคำตอบตรงนี้ไหมครับ ลองตอบแทนผมหน่อยได้ไหม Follow trend time frame อะไรอ่าอันนี้ก็ key เลยครับ เหมือนพี่น้อยจะตอบคำถามมาเลยนะ อ่าผมตอบแล้วกัน ก็คือว่าไปดูภาพใหญ่นะครับ ไปดูภาพใหญ่เนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเทรนที่ส่งลงมาเป็นเทรนแบบแล้วทำ CHoCH ด้วยทำ new low ตรงนี้ชนะ low นี้ด้วยนะครับ แล้วเริ่มพักตัว ตอนแรกก็มองว่าจะกลับด้านหรือเปล่า แต่พักตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองเนี่ยกว่าเราที่จะรู้ว่าเขาพักตัว sideway อ่ะผมตัดกราฟให้ตรงนี้ก่อน กว่าที่จะรู้ว่าพักตัว sideway อ่ะเราต้องรอเขาสวิงนี้จบก่อนถูกไหม แล้วก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมเราถึงจะเริ่มมองว่าอ๋อนี่เริ่มพักตัวออกข้างในภาพใหญ่นะครับ แต่ภาพเล็ก แต่ภาพเล็กเมื่อตะกี้ในวงในในกรอบที่ผมวงไว้ให้ มันเป็นขาขึ้นนี่นา ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าโอเค ถ้างั้น time frame ใหญ่เนี่ยเราควรจะ sell เราต้องหาจุด sell ก่อน ก่อนที่จะไปหาว่าใน time frame เล็กทำอะไร หาจุด sell ใน time frame ใหญ่ก่อน มีตรงไหนบ้างล่ะที่เราจะ sell order block นี้ไหมอ่ะสมมุติเป็น order block นี้ แล้วก็มี order อ่ามี base ถ้าสาย base drop base drop base rally นะครับ มีตรงนี้ มีตรงนี้ อ่า ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้เราก็ยังไม่ sell ถ้าเล่น time frame ใหญ่นะนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องรอโซน sell ตรงนี้ แปลว่าอะไร ภาพมาแบบนี้ อย่าไป sell ตรงนี้นะ เพราะว่าจุด sell เราอยู่ข้างบน โอเคไหมครับ อาจจะมี sell ช่วงนี้รอบหนึ่ง มี sell ช่วงนี้รอบหนึ่ง แต่ต้องยอม เอส แอล นะ เพราะเห็นแค่นี้เห็นแค่นี้นะครับ สมมุติว่าไม่ cut เอส แอล เนาะแล้วมาข้างบน สี่พันห้าร้อย จุดนะครับ นี่ time frame เอส วัน นะ สี่พันห้าร้อย จุด ฉะนั้นตอนนี้ต้องมีแผนย่อยหมด อ่ะ กลับมากลับมาก่อน ตรงนี้แล้วเราจะเทรดยังไง ถ้าเราย่อยไปใน time frame เล็กแล้วมันเป็น sideway up เดี๋ยวเดี๋ยวไป เอส วัน ก่อน สมมุติผมมีแผน ผมมีแผนตรงนี้ อันนี้เป็นชุดใหญ่เลย ผมให้ตรงนี้เลยนะ เป็นชุดใหญ่เลยอ่ะเป็น order block เต็มเต็มก้อนเลยนะครับ ก็แต่ก้อนนี้ต้องไปรอชุดกลับตัวนะ เพราะระยะมัน สองพันแปดร้อย จุดนะครับ อย่างไกลอ่ะ ไป sell ถัวเอา สองพันแปดร้อย นี่ก็จุกเหมือนกันนะ อ่า แล้วผมมีแผนใหญ่ แผนใหญ่รออ่ะถ้าหลุดตรงนี้มารอชุดกลับตัวตรงนี้ซิ รอเบสตรงนี้ซิอ่า นี่คือแบบเดิมๆเลยนะ แต่จริงๆก็ไปดูเงื่อนไขอย่างอื่นนะครับ อ่ะ สมมติว่าผมมีสามโซนก่อนละกัน สามโซนเสร็จ ผมไปดูใน time frame ย่อยครับ ใน time frame ย่อย อ่ากราฟขึ้นมาอย่างนี้ กราฟมาอยู่ตรงนี้แล้วอ้าวจริงๆอ่ะใครคำถามว่าแล้วจะเทรดยังไงอ่ะ ตรงนี้มันต้องมาแบบนี้ก่อนนะ เนาะมันเริ่มขึ้นแล้วนี่โค้ชแล้วผมจะเทรดยังไงอ่ะโซน sell ผมอยู่ข้างบน จริงๆต้องมีโซนตรงนี้ด้วยอีกทีหนึ่งอ่ะโซน sell ผมอยู่ข้างบน แล้วไอ้ระหว่างภาพใหญ่เนี่ย ผมจะโฟกัส sell แล้วระหว่างภาพเล็กเนี่ย ผมจะเทรดยังไง ก็เหมือนเดิมครับคำถามแรกที่ผมถามไปเลย ว่าจะเข้าออเดอร์ตอนนี้คิดอะไรก่อน อย่างแรก แบบที่พี่สมโพธบอกเลย ผมดูโซนก่อนครับ ถ้ายังไม่ถึงโซน sell แล้วภาพกำลังขึ้นแบบนี้ ทุกคนจะทำอะไรครับ buy ผิดไหม ไม่ผิด เพราะหลักการของเทรนที่บอกเมื่อกี้ถ้ามันเริ่มขึ้น เราควรที่จะ follow trend แต่เราต้องกลับไปที่ภาพใหญ่ว่า ฉันจะ buy ไปถึงโซนนี้ แล้วลงตอนอยู่ในโซน ฉันจะไม่ buy นะ ฉันจะรอชุดกลับตัวเพื่อ sell เห็นไหมครับ มีใครไม่ได้นึกถึงภาพนี้บ้างเวลาเทรด มีใครไม่ได้นึกถึงภาพนี้บ้างเวลาเทรด หรือแบบ โอ้โห แท่งเขียวมหาบาลัยขึ้นมาครับ ขอสวนก่อนนะครับ แท่งนี้โหดร้ายมาก หนึ่งพันห้าร้อย จุดแม่เจ้า แล้ว sell ไม่ลงด้วยครับ ไปต่อ <laughs> ฉะนั้น สิ่งที่เป็นคำตอบของคำถามนี้ทั้งหมดตั้งแต่พูดมาคือ multi time frame ครับ ที่ผมบอกว่าภาพใหญ่คุมภาพเล็กเสมอ นี่ยังไม่ได้ใส่เทคนิคอะไรเลยนะ แค่แนวรับแนวต้านกับเลือกเทรนนะเนี่ย ตรงนี้ใครเคลียร์เราบ้างครับ ตรงนี้ใครเคลียร์เราบ้าง พิมพ์ เก้าเก้าเก้า ให้หน่อยครับ มันเหมือนจะง่ายนะ แต่มันโคตร advance เลยนะ และเชื่อไหมหลายๆคนอ่ะไม่ได้นึกถึง